สวัสดีเพื่อนนักเทรดเศรษฐีคริปโตทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้bitcoin มีการปรับตัวขึ้นไปประมาณ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย นั่นเพื่อน แล้วเราก็ได้มีการอัปเดตเพื่อนๆในฝั่งของการลด size position บ้างบางส่วน เพราะว่าเห็นสัญญาณการอ่อนแรงในภาพเล็กนะครับ ก็ลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนตัวผมลดประมาณ หนึ่งจุดสาม บี ที ซี นะครับ แล้วก็ได้ทำการซื้อเพิ่มไปตอนช่วงเช้าที่มีการย่อลงมา ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพอร์ตภาพรวมให้กันเพื่อนดูด้วยนะครับ ซึ่งข่าวสารที่ผมเห็นว่าน่าสนใจตอนช่วงเช้านี้เนี่ยก็คือในฝั่งของ Michael Saylor ที่ได้มีการให้สัมภาษณ์นะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปนะ target ที่เขามองไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ซึ่งถือว่าก้าวมากๆเลยนะ ก็อาจจะขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะครับ เพื่อนๆที่เห็นกันไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันแล้วกัน ภาพรวมเรามองกันไง เดี๋ยวรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์เป็นแชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดนะครับ แบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะเพื่อนเช้านี้ เจ็ดสิบ นะ ก็ยังทรงๆอยู่แถวโซน เจ็ดสิบ นะ เพราะว่าเมื่อวานมีการปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ ตอนนี้มีการย่อลงมานิดนึงนะ ก็ลบมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในฝั่งของ Crypto Bubble นะ ตอนนี้ภาพรวมก็เขียวหมดเลยนะ ในฝั่งพอร์ตเราก็เขียวเหมือนกันนะ เมื่อวาน gain ขึ้นไปบวกในเน็ตอยู่ที่ประมาณเกือบ หกแสน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูในฝั่งของ position นิดนึงนะฮะ ก็ตอนนี้ดอดาวลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บี ซี นะครับ ก็เติมเข้าไปครบละประมาณ เก้าจุดสอง ในตอนนี้ที่ผมพยายาม upside ในการเทรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเมื่อวานเราลด position กันไปตอนช่วงประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ ก็อัปเดตเพื่อนๆไป นะครับผมลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าตอนนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมาเก็บเมื่อตอนช่วงเช้า แล้วตอนนี้ก็เก็บไปเพิ่มอีกก่อนอัดคลิปนะครับ ที่อัปเดตเพื่อนๆใน Discord นะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันเนาะ ซึ่งข่าวสารในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่รอกันอยู่เนาะ ในฝั่งวันศุกร์เนี่ยก็จะมี Consumer Sentiment นะครับ New Home Sale ที่จะมีการประกาศนะครับ ก็เดี๋ยวรอจับตาดูกันแล้วกัน ว่าจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดประมาณไหนนะครับ ในฝั่งของ MicroStrategy Michael Saylor นะครับ ก็ได้มีการอัปเดต Target ที่เขามองนะว่า Bitcoin เนี่ยจะมาเป็นเขาเรียกว่า Future Digital Gold นะครับ Target มองที่ หนึ่ง ล้านเหรียญต่อ หนึ่ง Bitcoin นะครับ เขาได้มีการให้สัมภาษณ์นะกับทางรายการข่าว ซี เอ็น บี ซี นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดต Target กัน ซึ่งตอนนี้ในฝั่งของ Michael Saylor เนี่ยซื้อ Bitcoin หรือว่าถือ Bitcoin อยู่นะครับ รวมๆเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่า บี ที ซี นะครับ ทั้งหมดที่ได้มีการอัปเดตล่าสุด ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยซื้อไปค่อนข้างเยอะเลยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของตัวไพราคากันบ้างนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของตัว Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวปิดภาพ day ไปละ ก็เป็นแท่งเต็มนะเพื่อนปิดเป็นแท่งเต็มนะเมื่อวานก็ทิ้งไส้ด้านบนไปนิดนึงแต่ไส้ตรงนี้ไม่น่าเกลียดเพราะว่าอัตราส่วนเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นไปนิดเดียวเองของไส้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบการทิ้งไส้เต็มๆแล้วกดลงมาอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับคราวนี้สิ่งที่เราจะมานั่งดูกันเนาะก็คือดูภาพ day วันนี้ว่าวันนี้เขาจะทำยังไงทำท่าทรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิด landing ออกข้างเบาๆแล้วก็ขึ้นต่อ landing ออกวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อะไรเงี้ยมีจังหวะให้เราย่อในการเก็บของเพิ่มเติมอันนี้ถือว่าโอเค healthy ถือว่าดีนะครับเพราะตอนนี้ในฝั่งของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเรายังไม่เห็นสัญญาณ divergence นะครับของการปรับตัวชุดนี้นะครับอาจจะมีการขึ้นมาจ่อแล้วก็ขึ้นมาแตะแล้วก็ย่อ drop ลงมาแต่ถ้าเกิดมี divergence เนี่ยผมอาจจะลด position เยอะหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่ divergence เนาะก็เลยยังไม่ทำอะไรและ target ในการปรับตัวที่เรามองเนี่ยว่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าเขามีโอกาสจะขึ้นไปในฝั่งของเคสสาม เคสสองไม่ผิด wave สามเคสสองที่กำลังไต่ขึ้นมาอยู่เนาะในตัวเส้นสีเขียวที่เราทำการ forecast ไว้นะครับก็คือทำการเบรกขึ้นไปซึ่งตรงนี้ถ้าสะสมพลังดีๆเบรกแรงๆนะมันจะทำให้ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ฉีกขึ้นไปเลยนะครับส่วนตัวยังมองแบบนั้นอยู่นะแต่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงในหน้างานเนี่ยเราอาจจะลด size position หรือว่าปิด position ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดยังมองปกติอยู่ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวเบรกขึ้นไปได้แล้วก็มีการย่อแล้วก็มีการขึ้นไปตาม target ที่เรามองไว้นะครับแถวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ target wave สามถัดไปนะครับ หกจุดแปดสี่ นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะเพื่อนแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งที่มองว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะมีน้อยหน่อยก็คือการสวิงออกข้างแบบนี้ drop ลงมาแต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น A ไปละแล้วก็ขึ้น B แล้ว C เนี่ยจะมีการย่อแล้วก็ยก low อีกครั้งเพื่อที่จะเบรกขึ้นไปอะไรเงี้ยในภาพย่อยนะครับส่วนตัวก็มองได้เหมือนกันแต่คิดว่าอาจจะยังไม่ย่อนะไม่ย่อเยอะเท่าไหร่เพราะว่าในภาพย่อยยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ให้เห็นนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันด้วยนะว่าภาพย่อยเป็นยังไงนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนยังมองเหมือนเดิมนะซึ่งเรามองภาพ day เป็นหลักมันก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วเท่าไหร่นะครับตอนนี้เรามองว่าแนวรับตรงนี้แถวมัน สี่หมื่นหกร้อย ยังเอาอยู่แล้วก็ next supply คือ next เขาเรียกว่า next แนวต้านประมาณนั้นแนวต้านถัดไปอาจจะพูดวันนี้ดีกว่าแนวต้านถัดไปนะครับอยู่แถวประมาณ สี่หมื่นแปดพัน จากตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันจะมีการขึ้นไปทำเขาเรียกว่าทำยอดแล้วกันนะครับแถวประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมาร์คนะครับคราวนี้ตรงนี้ก็เลยมองเป็นแนวแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับตรงนี้สามารถเอาอยู่ได้อาจจะมีการวิ่งในกรอบนี้นะครับคราวนี้แนวรับด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ลงไป test หรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงไปน่าจะน้อยนะครับไม่ไม่ได้เยอะมากมันก็ต้องค่อยๆหลุดลงไปแรงๆก่อนซึ่งแท่งเทียนมันก็จะแสดงให้เราเห็นก่อนว่าเฮ้ยพยายามจะหลุดนะพยายามจะกดลงไปนะตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของตัว เอส เอ็ม ซี กันบ้าง ตอนนี้เนี่ยยอดมันยังไม่มีการขยับขึ้นไปเพิ่มนะซึ่งถ้ามันมีการ break high ขึ้นไปด้านบน เราจะต้องขยับยอดเพิ่มขึ้นไป แล้วก็ขยับตัวกล่องด้วยในฝั่งของแนวรับ ศูนย์จุดสามแปดสอง ขึ้นมานะครับแต่นี้ยังเป็นยอดเดิมอยู่แนวรับก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับยังมองเหมือนเดิมนะในฝั่งของ environment เอส เอ็ม ซี แล้วก็แนวรับด้านล่างเนี่ยก็รอรอเล่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แบบเตรียมเงินไว้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยปรับเป็นเงินสดบ้างเหลือเป็นแบบ cash บ้างในการที่จะรอเล่นด้านล่างนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของแนว trend line กันบ้าง trend line ก็มีการปรับตัวทะลุนะไอตัว trend line ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ยังมองเหมือนเดิมนะเพราะว่าภาพ day ของเรามันก็ไม่ได้มีการอะไรขยับอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับซึ่ง target หรือว่าแนวต้านถัดไปคือแถวประมาณ สี่หมื่นแปดพัน มองเหมือนเดิมเลยนะครับในฝั่งของ trend line นะครับอ่ะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปแจมกันในห้อง Signal นะเมื่อวานเนี่ยก็มีการอัปเดตวันก่อนอัปเดตในฝั่ง ที อาร์ บี แล้วก็โดน stop loss ไปแล้วนะครับแต่ในฝั่งของ Bitcoin ก็ยัง run อยู่ปกตินะครับสามารถเข้ามาแจมกันในฝั่งของ Discord ได้นะครับในตัว okx Signal ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามากรอก ยู ไอ ดี ของ okx Member ในห้อง okx Member ตรงนี้นะครับว่าเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับก็จะได้รับมาได้ได้ได้ pop up ตัวห้อง okx Signal แล้วก็ในฝั่งของตัว okx File ขึ้นมานะครับซึ่งตัว okx Signal เนี่ยผมก็จะมีการอัปเดต direction ต่างๆ ในเรื่องการลดพอร์ต ในเรื่องการเติมพอร์ต ในเรื่องการอัปเดต position ตอนนี้ว่าเราผมเติมไปเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อเช้าผมอัปเดตไปตอนช่วงแปดโมงครึ่งนะครับว่าเติมไปเพิ่มนะครับก็อัปเดตทุกคน แล้วก็ลดไปเมื่อคืนนะเนี่ยที่อัปเดตเพื่อนๆไปลดโพนะครับเนี่ยลดโพนะครับที่ลดจากประมาณเก้า วี ซี กว่าๆลดไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ปิดไปนะครับเพราะว่ามีสัญญาณ divergence ในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงนะเดี๋ยวจะมาเจาะยิบย่อยกันด้วยนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว okx File เนี่ยเมื่อสามารถเข้ามาโหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณได้ก็จะเป็น Google Drive นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งการคำนวณ future นะครับการ Record Port Future แล้วก็ภาพรวม overall นะครับก็สามารถมาดูคลิปย้อนหลังกันได้เนาะสำหรับวิธีการใช้งานกลยุทธ์ต่างๆนะครับสำหรับตัว okx File นะครับแล้วก็ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะมีการสอนนะครับประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะสำหรับ mindset สำหรับการคำนวณเงินสำหรับ การใช้เทคนิคในการเทรดนะครับในรูปแบบต่างๆ แล้วก็สร้างเงื่อนไขในการเทรดของตัวเองนะครับในห้อง okx Member Private สำหรับเพื่อนๆที่ได้รับยศนะสามารถเข้ามาแจมกันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ในฝั่งกิจกรรมเนาะสำหรับใครที่ไม่มีเขาในการเทรดนะครับตอนนี้มีกิจกรรม okx Holiday Giveaway มีการแจก reward เนี่ยประมาณ สี่แสน เหรียญสำหรับ New User แล้วก็ Old User ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการสุ่มนะเพื่อนในฝั่งของ Bitcoin Ethereum Mystery Box ที่เป็น Supercar ด้วยนะครับ Value ประมาณ สองแสน เหรียญแล้วก็ในฝั่ง ยู เอส ดี ที ต่างๆ ที่เป็นรางวัลยิบย่อยนะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีการเทรดถึง สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดี ที เนี่ยก็จะรับสิทธิ์ในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับก็อย่าลืมมาร่วมแจมกันแล้วกันนะฮะคราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของการเติม position ไปละนะครับเติมไปแล้วใช่ไหมตอนช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้เราจะทำยังไงต่อโอ้เสียงดังมาก <laughs> พอดีเอ่อข้างบ้านเขาต่อเติมอยู่เนาะแล้วก็ตัดเหล็กอยู่นะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะฮะอ่ะสองวันที่ผ่านมาก็เจอเหมือนกันนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่เสร็จนะเขาก็ขอเขาเรียกอะไร ขออนุญาตจากทางหมู่บ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมให้เขาทำนะอ่ะโอเค มาต่อในฝั่งของภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ ภาพรวมในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยก็มีแรงเทขายเกิดขึ้นนะเพื่อนเมื่อวานประมาณ สี่ร้อย กว่าจุดนะครับ ในฝั่งของ NASDAQ ประมาณ สองร้อย จุดนะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการ sell จากราคาที่มันมีการปรับตัวขึ้นมานะครับบ้างเนาะ แต่ถ้าเกิดดูจากภาพ อาร์ เอส ไอ อะไรเงี้ย หรือว่าการหลุดเทรนอะไรเงี้ย เรายังมองไม่เห็นเนาะ แล้วก็ยังมองว่าน่าจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ในฝั่งของน้ำมันเนี่ยก็เริ่มมีการยืนได้แล้วนะ ถ้าเกิดสมมติมีการย่อลงมาเนี่ยผมอาจจะหาการเก็บในฝั่งดัชนีน้ำมันเพิ่มเติม หรือว่าในฝั่งของหุ้นน้ำมันเพิ่มเติมนะ เพราะว่าตอนนี้มันเข้ามาใกล้แนวรับเนาะ แนวรับที่น่าสนใจแล้วก็ไม่หลุดนะเพื่อนให้เพื่อนดูเนี่ย ผมอัปเดตเพื่อนตั้งแต่ด้านล่างละว่าจุดเนี้ยจุดแถวโซนเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจในฝั่งของ น้ำมันในการเก็บดัชนี หรือว่าเก็บหุ้นต่างๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ถ้าเกิดจะปรับตัวขึ้นต่อก็เข้าทำการเบรกขึ้นมาแนวต้าน เจ็ดสิบแปด ก็ทะลุแล้วขึ้นมายืนได้ อันนี้ก็จะสวยมากนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดอลลาร์กันต่อบ้าง ดอลลาร์ตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวในตัวแท่งเทียนที่เป็นการ confirm เนาะ แต่ก็มีการเบรกหลุดลงมาแล้วก็มี divergence ซึ่งเป็นหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฮ้ยน่าจะมีการกลับตัวได้นะครับในฝั่งดอลลาร์ แต่จะต้องรอดูการ confirm ของแท่งเทียนอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของทองคำกันต่อบ้าง นะครับ ทองคำผมรอย่ออยู่นะ รอย่อแล้วก็ลงมาเทรดแถวโซนนี้อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับในภาพย่อยนะว่าเอ้ยตรงนั้นเนี่ยมี risk reward ที่ดีนะครับ ซึ่งแนวรับเนี่ยเรามีการขยับขึ้นมาจากแถวประมาณกล่องขาวขึ้นมาที่ ตัวแนวรับล่าสุดละแถวประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะในฝั่งของทองคำนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในห้อง Signal นะ ถ้าเพื่อนที่ยังไม่มี Account ในการเทรดทองก็สามารถ register XM นะครับ ผ่านลิงก์ลงทุนด้านล่างได้ ตรงนี้ก็จะมีโบนัสการซื้อขายกันเพื่อน สามสิบ เหรียญนะครับให้กับ New User แล้วก็มีโบนัสการฝากด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติเราฝากเข้าไป หนึ่งพัน เนี่ยเราก็จะได้ pop up อีก หนึ่งพัน ในการเทรดนะครับ ก็สามารถเข้ามาแจมในห้อง Signal กันได้เหมือนกันสำหรับ XM Signal นะฮะ อ่ะ คราวนี้มาต่อกันในภาพย่อยกันบ้าง เมื่อกี้ไปภาพใหญ่หมดแล้วเนาะ แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ย ตอนนี้เรามองว่าภาพย่อยของเขาเนาะในฝั่ง เอส เอ็ม ซี เนี่ย เขามีการวิ่งตาม environment ของเอ่อตัว เอส เอ็ม ซี เลย เดี๋ยวให้เพื่อนดูนึงนะ อ่ะ ขอปรับนิดนึงนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอ pop up มันขึ้นมาก่อนนะ มัน slow นิดนึงนะ ต่อ trading view ของผมตอนนี้นะครับ เนี่ย ตัว high เนี่ยมันมีการขึ้นไปแตะตาม target ละนะครับ แล้วก็ บี โอ เอส เนี่ยตอนนี้น่าจะมีการขยับเปลี่ยนมาอยู่ตรงด้านนี้ละ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้กันเพื่อนดูอีกทีหนึ่ง แต่อยากให้เพื่อนเห็นหน้าไม้ตรงนี้ก่อนนะ ว่ามันไม่หลุด low ด้านล่างนะครับ แล้วก็หน้าไม้ตรงนี้หนึ่งต่อสามเนี่ยได้เป๊ะๆเลยฮิตด้านบนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะหา environment ในการเทรดภาพย่อยใหม่อีกที เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งในฝั่ง เอส เอ็ม ซี นะครับ คราวนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีเนื้อหาในฝั่งของตัว ที อาร์ บี ที่ปรับตัวลากขึ้นไปกิน stop loss เราเนาะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยโหดร้ายมากนะครับ แต่ในฝั่งของพอร์ต บี ซี ผมก็ gain ขึ้นมาใช่ไหมถามว่า recover กันไหมกำไรในฝั่ง บี ซี เยอะกว่าเยอะมากนะครับ ในฝั่ง ที อาร์ บี เนี่ยลากทะลุนะครับตัวแนวต้านเก่าขึ้นไปเลย ซึ่งก่อนอันเนี้ยเราได้ profit จากการ short ตรงนี้มา แล้วเก็บกำไรมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็มาเทรดอีกไม้หนึ่งตรงนี้นะครับเมื่อวานโดน เอส แอล ไปเลยตอนแรกอะวางว่าจะเทรดสองไม้เพราะว่าจุดนี้เป็นจุด high เก่าก่อนหน้า นะครับแล้วก็จะมีจุด high ตอนนู้นเลย แถวประมาณหนึ่งหกสอง นะครับผมคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม้นี้โดน เอส แอล แล้วหาจังหวะเล่นในภาพ day จบแถวโซนนี้อีกไม้หนึ่งแต่ขึ้นไปเลย <laughs> ลากขึ้นไปเลยนะครับก็ไม้นี้ผมอาจจะไม่เล่นละเดี๋ยวรอจังหวะในการย่อมาแล้วก็มาเล่นฝั่งขา long แทนเนาะในฝั่งของ ตัว ที อาร์ บี นะครับก็โดน เอส แอล ไปไม้หนึ่งแล้วกันเนาะเมื่อวานนะครับอ่ะก็มันก็จะมีไม้ที่ได้แล้วก็ไม้ที่เสียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับการเทรดนะครับก็พยายามบริหารจัดการเงินให้ดีแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะในฝั่งของการเทรดนะครับอ่ะคราวนี้ในฝั่งของตัวเอาคอยนะบางตัวที่น่าสนใจอยู่ก็ในฝั่ง E Ethereum อี ที เอช นะครับผมอาจจะรอจังหวะการขึ้นไปทำ high อีกรอบนึงแล้วมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะทำการ S ลงมาซึ่ง Bitcoin อาจจะขึ้นไปจุด peak พอดีนะครับณจุดเวลานั้นนะเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วก็ในฝั่งโซเมื่อวานก็วิ่งค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกันนะครับหาจังหวะเทรดอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่เทรดเลยนะครับก็จะมี trade setup ที่เราวางไว้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีการขยับขึ้นไปนะครับในกรอบด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวพวกนี้เราจะหาจังหวะที่มันเข้า gap หรือว่าเข้าหน้าไม้ในการเทรดของเราจริงๆนะถึงจะเริ่มเปิด position นะครับตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เรามีการ run trend ขึ้นมาในฝั่งของพอร์ต wave สามนะครับแล้วก็หาจังหวะในการลดพอร์ตด้วยในช่วงจังหวะที่เราจะ short มัน นะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดมันมีจังหวะบางตัวที่ย่อลงมาใกล้ๆแนวรับเนาะก็อาจจะสวิปการเทรดไปฝั่ง long ได้นะครับอย่างเช่นพวกชิบะอะไรพวกนี้นะครับชิบะที่ย่อมาถ้าเกิดใกล้แนวรับมากๆมี risk reward ที่ดีก็หาจังหวะในการเปิด long ได้นะครับดอทเหมือนกันนะครับในฝั่งของ Big Time ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะหาจังหวะย่ออีกชุดหนึ่งซึ่งผมดูภาพย่อยนะเพื่อนมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า Big Time น่าสนใจไหมผมจะรอสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นก่อน นะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่เห็นเนาะในภาพสี่ชั่วโมงนะครับอาจจะรอจังหวะ drop ลงมาชุดหนึ่งด้านล่างนะครับแล้วก็มีจังหวะมีจังหวะเอ่อมีมีสัญญาณพูดผิดมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับก็จะอาจจะเข้าไปอัปเดต direction การเทรดในฝั่งของตัวเหรียญ altcoin ภาพย่อยด้วยนะครับใน Discord อย่าลืมเข้าไปติดตามกันส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดต position ล่าสุดกันเนาะที่ได้ทำการ run trend snowball ขึ้นมานะประมาณ เก้าจุดสาม บี ซี นะครับเมื่อคืนได้ทำการลดไปประมาณ หนึ่งจุดสาม บี ซี แล้วก็ทำการซื้อเพิ่มเข้าไปตอนช่วงเช้าที่อัปเดตเพื่อนใน Discord นะครับสามารถเข้าไปแจมกันได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับและใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ